สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในด่านสวนน้ำนั่นเอง ว้าวว้าว เราอยู่กันใน part 2 part นั้นไม่ได้ยินเสียงเลย เสียงไม่ได้ยิน ก็ มี skin เปลี่ยนไปเยอะแยะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ลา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  ลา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  ไปซื้อตั๋วกันก่อน ไปซื้อตั๋วก่อน คนลงขอซื้อตั๋วหน่อย เข้าฟรีเลยจ้า เย้เข้าฟรี อึบ นี่นะวางไว้เหมือนเดิม ว้าว อุ้ยน่าเล่นน่าเล่น ว้าวว้าวว้าว ไม่ได้เล่นนานเลยอะคิดถึงเกม Minecraft เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบันไดตรงนู้น ถึงแล้วเย่ถึงแล้ว ถึงแล้วไปเล่นกันเถอะ ก็ตั้งตรงนี้ไว้เป็นจุดเกิดนะก็ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขึ้น บันได ไปเลย ไหลไปเลยเจ้าสวนน้ำเอา ติด อีกละ วู้ฮู้แอะ ติดหัว ลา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  ลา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  โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เอา น้ำนิ่ง เมื่อไหร่จะถึง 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 จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม จะถึงแล้วใช่ไหม ตอบข้าหน่อย ถึงใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำมันดันตัวเราไม่ให้เราไป โย เย่ถึงแล้ว เดี๋ยวเรา ไปจุดเกิด ไปแล้ว แล้วก็ขึ้นไปต่อ เฮ้ย เกือบ อันไหนดี อันไหนดี เหมือนกันหมดเลย ฉัน เอา อันนู้นละกัน โย เอ้ยเอ้ย เออ เออ นี่ลงน้ำหรือลงอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เล่นเลย เอาใหม่ โยโย่ เอาใหม่ โย โอ้ สนุกจังเลย ยังไม่มืดอีกแล้วเนี่ย เล่นอันไหนดี เล่นอันนี้ต่อไหม ลาลาลา ไม่เหมือนมันจะมืดแล้วอะ เที่ยง โหวิ่งไววิ่งไงไม่ได้ปรับโหมดวิ่งอ่ะเนี่ย โย เอา ไปเลย ลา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  ไม่ขึ้นล่ะไอ้บ้า โย โย รู้อันนู้นน่าสนุกกว่าไปละ อันนั้นก็น่าสนุก ตัวสีส้มๆอะไรนะจะต้องเล่นอันนี้ก่อนใช่ไหม โหขึ้นแบบ อะไรอะ ขึ้นแบบ ช่างมันเถอะ ว้าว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  วิว แล้วก็ไปเล่นอันนู้นกันเถอะอยากเล่น เอ้ยไปซื้อของกินก่อน ลืมซื้อเลย กินดู ยำยำยำ กินยำยำ ไปแล้วนะ อ้าวไม่จ่ายตังค์อ่ะไอ้หนู ไม่จ่ายหรอก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ สไลเดอร์วูบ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 แล้วก็มาลงแล้วก็ไหลลงไปตรงนู้น ว้าวรีบเล่นอันนี้แล้วก็ไปเล่นอันนู้นนั่นเถอะ โอ้ ตัวเดอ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 ว้า ว้าฮ่า อันไหนอันไหนอันไหน ดิบดิบ จมน้ำ เฮ้ย เล่นอันไหนก่อนดีอุ้ยอันนั้นก็น่าสนุกแต่เล่นอันนู้นก่อนดีกว่า เข้าทางไหน เข้าทางไหน อ๋อเข้าทางนั้น นึกว่าเข้าทางนู้น ลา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  เอา ลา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  โอ้โอ้ สงสัยคงเล่นไม่หมดละ ก็ เล่นไว้แค่นี้แล้วกัน อย่า โหสนุกมากๆเลยใช้วิธีลัด เล่นไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเราไปเล่นอัน เนี้ยเป็นอันสุดท้าย ก็ จบคลิปแล้วเนาะเพราะว่า มันเอา2 part แล้วไงก็ part นั้นก็เล่นจนจบ part นี้ก็ ถ้าเล่นจนจบก็ถือว่า มาถ่ายใหม่เนาะก็ ไม่ได้ถ่ายใหม่ แต่เราชอบอันนี้แล้วก็สีส้มๆอันนั้นแล้วก็ อันสองอันเนี้ย แล้วก็ อันที่มันเป็นตรงๆสีฟ้าเหลืองอะนะ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไป 1 2 3วิ่งอย่างกระเดอะ ฟู วูโอ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ เอา ใช่ห้องน้ำไหมเนี่ย อ๋อ นี่ห้องน้ำ ลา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  อันนี้ห้องพัก ยังไง เฮ้ยอันนี้ห้องอาบน้ำป่ะเนี่ย ลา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  เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกัน อ่ะ part เมื่อก่อนนั้นที่เราเล่นด่านเนี้ยมันแบบ เสียงเบามากๆเลยนะแบบ เอาห้องอาบน้ำกับห้องฉี่ เอาเฮ้ย แป๊บ